คนที่จะไม่โกรธไม่โมโหเลยเนี่ยนะด้วยใจเขาจริงๆเนี่ยนะจากการสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายห้าช่องทางของกายเนี่ยต้องเป็นถึงอนาคามีบุคคลนะโยนดังนั้นโสดาบันสกาทาคามีสองอริบุคคลขั้นต้นเนี่ยก็ยังโกรธอยู่นะยังมีความพอใจไม่พอใจอยู่แต่มีวิธีแก้ได้ ตามกว่านั้นล่ะโอ้โหยิ่งเยอะเลยนะมันจะมีพอใจไม่พอใจวันหนึ่งเนี่ยเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเวลาโยมฝึกหัดประพฤติธปฏิบัติแล้วยังแก้ความโกรธไม่ได้ยังแก้ความพอใจไม่พอใจไม่ได้อย่าเพิ่งไปท้อใจเพราะมันไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะเป็นสิ่งที่ต้องฝึกไปเรื่อยๆวิธีในการฝึกคือการละความเพลิน แล้วเอาจิตมาอยู่กับกายนะอย่าไปสนใจว่าอารมณ์นั้นมันจะเป็นเนื้อหาอะไรโกรธพ่อโกรธแม่โกรธเพื่อนโกรธพี่เกิดโกรธนายโกรธลูกน้องนะไม่ต้องสนใจมองให้เห็นว่ามันเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วจะมีความดับไปเป็นธรรมดานะทำแค่นี้แต่ยมทำซ้ำบ่อยๆเรื่อยๆนะทำซ้ำเรื่อยๆ ผู้เจ้าจะเปรียบเหมือนนายขมังธนูที่ยิงธนูใครเห็นอารมณ์เกิดดับนี่เรียกผู้นั้นว่ายิงแม่นแต่ถ้าใครเห็นอารมณ์ทั้งหลายเนะีว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานี่เรียกผู้นั้นว่าพวกนี้ยิงไกลปัญญาไกลามากปัญญามองไปถึงแล้วว่าอารมณ์เหล่านี้ไม่ใช่ตัวเราของเราเป็นเพียงแต่ธาตุตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็จะหายไป ผู้จ่าจิงอุปมาพวกนี้ว่าเหมือนคนที่ยิงธนูได้ไกลนะส่วนพวกยิงแม่นยิงโป๊ะเข้าเป้าฆ่าศึกตายเนี่ยคือเห็นเกิดกระดับนะ่าพวกนี้ยิงแม่นนั้นโยมทําแค่นี้ทําไปเรื่อยๆทําซ้ําๆวันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่าเนี่ยความโกรธโยมจะค่อยๆจางคลายจางคลายไปทีเล็กทีน,น้อยพระศาสนาเปรียบเหมือนช่างไม้เวลาเขาจับเครื่องมือช่างไม้เขาจับที่ด้ามเครื่องมือก็เนี่ย เขาก็ไม่สามารถรู้ว่าด้ามเครื่องมือของเขาเนี่ยวันนี้สึกไปเท่านี้วันโน้นสึกไปเท่านี้เท่านี้แต่รู้แต่ว่ามันสึกไปสึกไปเท่านั้นเหมือนกันขณะที่เราเพียรปฏิบัติภาวนาอยู่เราไม่สามารถรู้เลยว่ากิเลสวันนี้เราสึกไปสองมิลลิเมตรสมิลิเมตรอย่างเนี้ยวัดไม่ได้แต่เราจะรู้ว่ามันค่อยๆสึกไปสึกไปเรื่อยๆรื่ผ่านไป5ปี10ปีอารมณ์ที่เคยกโกรธอ่ะโอเรื่องเล็กแล้อารมณ์นี้ธรรมดามากเลยอย่างนี้ มันจะค่อยๆรู้เอง